ฟรังนรีกุลเคลียร์ข่าวลือ โดดเวรไปรับงานบันเทิง ด้านนาดาวเผยคนปล่อยข่าวเท็จขอโทษแล้ว จู่ๆก็งานเข้าแบบไม่ทันตั้งตัวอีกแล้วล่ะค่ะ สำหรับนักแสดงสาวสวยดีกรีคุณหมอ ฟรังนรีกุล หลังเจอ account หนึ่งใน Twitter พูดถึงฟรังในแง่ลบว่าเคยโดดเวรไปรับงานในวงการบันเทิง ทำให้เกิดกระแสพูดถึงกันไปต่างๆนานา จนติดเทรนด์ Twitter เลยทีเดียว ซึ่งเจ้าตัวก็ได้ออกมาเคลียร์ชัดผ่าน Twitter โดยละเอียดว่าไม่ใช่เรื่องจริง ก่อนจะขอโทษทิ้งท้าย ไม่รู้ทำอะไรให้ใครไม่พอใจหรือเปล่า แต่ถ้าเจอสามารถบอกต่อหน้ากันได้ เพราะบางทีฟรังอาจจะไม่ทราบจริงๆ จากนั้นทางนาดาวบางกอกต้นสังกัดของฟรังก็ได้ส่งจดหมายชี้แจงข่าวทั้งหมด พร้อมยืนยันว่าไม่เป็นความจริง และตอนนี้คนปล่อยข่าวได้ขอโทษฟรังแล้ว โดยมีข้อความว่าจากการที่มีบุคคลไม่ประสงค์ดีเผยแพร่ข้อมูลและสร้างข่าวอันเป็นเท็จเกี่ยวกับฟรังนรีกุล ทางนาดาวได้พูดคุยกับเจ้าของ account ต้นเรื่องแล้ว ยอมรับว่าไม่เป็นความจริง และได้ขอโทษฟรัง แล้วจะมีการพูดคุยเพิ่มเติม ถึงการแสดงความรับผิดชอบ รวมถึงการดำเนินคดีตามกฎหมาย หลังจากนั้นด้านฟรังเองก็ได้มีการแชร์สตอรี่พร้อมข้อความว่าทุกการกระทำมีราคาที่ต้องจ่าย เรื่องนี้ขออนุญาตให้กฎหมายจัดการนะคะ ฉะนั้นก็เป็นอันว่าเคลียร์ชัดแล้วนะคะทุกคน ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิง อย่าลืมกด subscribe YouTube daradaily Official กันไว้นะคะ